ทนายเกิดผลเล่าเป็นฉากฉี่ท้ายเรือมีคนถูกแทงแต่ไม่มีใครห้าม ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวเป็นฉากๆผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวสำหรับทนายเกิดผลที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามและออกมาแสดงความคิดเห็นถึงคดีแตงโมที่เสียชีวิตปริศนาจากการพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทมาตั้งแต่แรก และล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2565 ทนายเกิดผลก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวได้โพสต์ข้อความร่ายยาวตอนที่ 2 ฉี่ท้ายเรือ งานนี้บอกได้เลยว่าอ่านแล้วคิดตามได้เป็นฉากๆได้เลยโดยทนายเกิดผลก็ได้เขียนข้อความระบุว่า กว่าจะเป็นทนายตอนที่ 2 ฉี่ท้ายเรือ เมื่อโดนหลอกมาลงเรือตังเกพร้อมกับเพื่อนอีก3คนที่ต่างคนต่างก็มาเจอกันด้วยความที่พวกเรายังเป็นเด็กไม่รู้จะทำยังไงมาจนป่านนี้ก็ต้องไปตายเอาดาบหน้ากลางท้องทะเลมีเพียงออสคนเดียวเหมือนจะพร้อมมากกว่าคนอื่นทัศนคติของออสคือลูกผู้ชายต้องใช้ชีวิตให้คุ้มในขณะที่ผมกลับอยากลงเรือเพราะอยากจะลืมเรื่องราวบนฝั่งอยากจะฝังความทรงจำที่โหดร้ายและไปตายเอาดาบหน้ากลางมหาสมุทรก่อนลงเรือไตกงจะใช้คนเก่าไปซื้อของใช้ส่วนตัวให้พวกเราเช่นสบู่ยาสีฟันที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระดาษทิชชู่แบบม้วนแต่หยาบมากๆเพราะเขาซื้อของราคาถูกมาให้ที่ซื้อให้ไม่ได้ให้ฟรีนะครับเขาคิดเงิน เมื่อเรือเริ่มแล่นไปสู่ท้องทะเลไตกงก็เรียกพวกเราไปหาโดยมีกลุ่มรุ่นพี่ 4-5 คนยืนอยู่ด้วยพวกเราเป็นเด็กและผมตัวเล็กที่สุด ไตกงบอกว่าพวกเราต้องทำงานฟรี2 เดือนเพราะเขาซื้อพวกเรามาจากบริษัทจัดหาเถื่อนคนละ 1,500 บาทฟังแล้วอยากจะร้องไห้หนีเสือปะจระเข้ชัดๆหวังมาหาเงินจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่สุดท้ายถูกหลอกมาขายแรงงาน เรา4คนมองหน้ากันอย่างไร้ความหวังในสมองเริ่มสับสนคิดอะไรไม่ออกในวันแรกในการเดินทางกลางทะเลผมไม่รู้จุดหมายไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้อนาคตอะไรเลยที่โหดร้ายไปกว่านั้นคือในทะเลมีคลื่นแรงมากๆซัดเรือโคลงเคลงไปมา เท่านั้นยังไม่พอค่ะทนายเกิดผลยังได้เล่าต่อด้วยว่าทั้งผมทั้งออสและเพื่อนๆที่มาด้วยกันต่างก็กลิ้งไปมาผมเมาเรือมากจนอ้วกแตกอ้วกแล้วอ้วกอีกเป็นอย่างนี้มา3 วัน 3 คืนอ้วกจนขมปากขมคอกินข้าวก็ไม่ได้ยิ่งกว่าคนแพ้ท้องจนมันหยุดอ้วกไปเองเพราะไม่มีอะไรจะออกมาแล้ว ในช่วง3วันแรกเขาไม่เรียกใช้งานเลยโชคดีคนเก่าคนหนึ่งเขามีเมตตาเขาเป็นคนร้อยเอ็ดจะคอยแวะมาดูอาการของพวกเราแล้วเอาข้าวเอาน้ำมาให้จนย่างเข้าวันที่4ผมก็หยุดเมาเรือเป็นปลิดทิ้งพร้อมๆกับคนอื่นๆ การใช้ชีวิตในเรือตังเกเป็นอะไรที่ลำบากมากตอนทำงานลากอวนคัดปลาบริเวณหัวเรือกลางทะเลเป็นเวลากลางวันนานๆแดดก็ร้อนมากๆแทบจะเป็นลมแดดกันเลยทีเดียวโชคดีที่ตัวคนเปียกตลอดเวลาจากคลื่นทะเลบ้างจากที่เขาสูบมาล้างปลาบ้างเรียกได้ว่าเปียกยันไข่ไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว แต่ในทะเลก็ไม่ได้โหดร้ายตลอดเวลานะเพราะบางครั้งคลื่นลมสงบมากสงบจนท้องทะเลนิ่งเหมือนน้ำในโอ่งเลยก็ว่าได้ชีวิตชาวเลจะวนๆเวียนๆกับการกินทำงานอาบน้ำนอนขี้และเยี่ยวและขี้และเยี่ยวเท่านี้แหละต้องใช้ทักษะขั้นเทพเพราะเวลาที่เราจะปล่อยหนักปล่อยเบาพวกเราจะไปปล่อยที่ท้ายเรือลงทะเลถ้าฉี่ธรรมดาก็ยืนแอ่นแข่งกันยิงว่าใครจะฉี่ไกลกว่ากันเป็นเรื่องที่ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าตอนถ่ายหนักหรือว่าปวดขี้นี่แหละต้องใช้ skill ขั้นสูงเพราะเวลาถ่ายจะต้องนั่งยองๆท้ายเรือมือหนึ่งต้องจับเชือกให้มั่นเพราะมันไม่มีที่ยึดไม่มีเพื่อนมานอนหงายให้จับขาอีกมือหนึ่งก็ต้องถอดหรือดึงกางเกงจับกางเกงไว้ให้แน่นๆเพราะการขี้ท้ายเรือเป็นศิลปะขั้นสูงเนื่องจากเรือไม่ได้จอดนิ่งๆแต่เรือวิ่งโต้คลื่นตลอดเวลาคลื่นทะเลไม่ใช่เจ้าพระยาแรงแค่ไหนไม่อยากบรรยายตอนแรกกำลังจะถ่ายออกแต่พอเรือกระแทกคลื่นขี้ก็ตกใจหดกลับเข้าไปในท้อง จะอยู่บนเรือได้ต้องใช้ทักษะและเทคนิคมากแรกๆก็เลอะเทอะเปรอะเปื้อนเต็มขาเต็มกางเกงพอเริ่มเก่งตีลังกาขี้ยังได้สบายๆต่อมาไม่นานพวกเราก็รู้สึกว่าอยากจะหนีออกจากเรือเนื่องจากพออยู่ๆไปคนในเรือคนเก่าๆก็เริ่มบังคับรังแกกดขี่ข่มเหงพวกเราทำอะไรไม่ถูกใจก็จะถูกตีถูกต่อยผมก็ถูกต่อยจนปากแตกฟันโยกเคยมีคนงานคนหนึ่งถูกแทงก็ไม่มีใครห้ามและไม่มีใครกล้าช่วยปล่อยให้นอนจมกองเลือดอย่างอนาถ ถ้าหากเสียชีวิตเขาก็โยนลงทะเลเหมือนหมูเหมือนหมาเพราะว่ากลางทะเลไม่มีกฎหมาย ผมมองดูทะเลที่เวิ้งว้างอยากจะโดดลงเรือแต่มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำกับท้องฟ้าทุกๆคืนผมแอบร้องไห้คิดถึงแม่ผมบอกกับตัวเองว่าอย่ายอมแพ้เราต้องกลับไปกอดแม่ให้ได้ผมจะไม่ถอดใจหรือตายกลางทะเลเด็ดขาดพวกเราสี่คนเริ่มคุยกันและวางแผนจะหลบหนีจากเรือเมื่อเวลามาถึง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทนายเกิดผลแก้วเกิดก็ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยได้โพสต์ข้อความแสดงจุดยืนในคดีแตงโม โดยโพสต์ข้อความระบุว่า 1. ผมไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาทั้ง 5 ว่าแตงโมฉี่ท้ายเรือและตกจากเรือตาย ข้อที่ 2 ผมไม่เชื่อแนวการสอบสวนทั้งหมด เชื่อผลนิติเวชในส่วนของแตงโมจมน้ำ แต่ไม่เชื่อบาดแผลที่ถูกใบพัดเรือ ซึ่งตอนแรกก็เชื่อนะ แต่พอตำรวจเอาภาพจากเว็บไซต์เดอะซันมาอ้างตอนแถลงข่าว กับที่คุณอัจฉริยะเอาคลิปมาเปิด เห็นหมอนิติเวชใช้มือหมุนใบพัดเรือ เพื่อให้เข้ากับบาดแผล ด้วยความเร็วที่หมุน ด้วยมือเท่ากับเครื่องยนต์ พร้อมกับประชด เลยไม่เชื่อเลย และข้อที่ 3 ไม่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรม เพราะไม่มีมูลเหตุจงใจในการวางแผนฆาตกรรมแตงโม ข้อที่ 4 ไม่เชื่อน้ำคำบังแจ๊กว่ามีคลิปเห็นการฆาตกรรมแตงโมบนฝั่ง ไม่ใช่การตายในน้ำตามที่แม่พูด เพราะมันขัดแย้งกับผลนิติวิทยาศาสตร์ที่พบโคลนและน้ำในปอดของแตงโม สำหรับบังแจ๊กผมไม่เชื่อเลยให้ 0% ข้อที่ 5 ผมเชื่อว่าแตงโมตายบนเรือและตกน้ำตาย ไม่ใช่อุบัติเหตุ สันนิษฐานว่ามีคนทำอาจจะพลั้งมือ เล่นแรง หรือแกล้งทำ หรืออารมณ์ชั่ววูบก็เป็นไปได้ แต่ผมไม่มีหลักฐานสนับสนุนข้อสันนิษฐานนี้เช่นกัน ข้อที่ 6 ผมไม่ได้โต้แย้งในกรณีที่ทีมกฎหมายของคุณแม่จะฟ้องคนบนเรือในข้อหาฆ่าผู้อื่นตาย และอยากให้ฟ้องโดยเร็วในเมื่อมีหลักฐานเด็ด เพื่อให้สังคมจะได้ไม่สับสน ฟ้องเถอะครับ โลกจะได้สงบ ขอขอบคุณข้อมูลจากทนายเกิดผลแก้วเกิด